เบนรู้ไหมทำไมเรื่องการศึกษาจึงมีความสำคัญ
ค่ะ
ประเทศใดก็แล้วแต่องค์กรใดก็แล้วแต่หรือว่า สังคมใดก็แล้วแต่เนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะอยู่ไม่ได้นาน
มันจะอยู่ไม่ได้นาน
เพราะศึกษาเนี่ยมันเป็นภาษาสันสกฤต
ศึกษา
ถ้าสิกขาเป็นภาษาบาลีแปลว่าการฝึกฝนพัฒนาตนมนุษย์เนี่ยไม่ฝึกฝนพัฒนาตน จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์หรือมนุษย์ที่มีคุณภาพไม่ได้ เพราะฉะนั้นในทุก มุมโลกทุกมุมทุกหัวระแหงของโลกล้วนให้ความสำคัญกับการศึกษาทั้งนั้น
อืม
แต่จะให้ถูกให้ผิดนั้นเหมือนกับให้ยา
อืม
ถ้าให้ยาถูกเมื่อไหร่ประเทศนั้นก็จะเจริญให้ยาผิดเมื่อไหร่ประเทศนั้นจะด้อยพัฒนาทันที
อืม
ด้อยพัฒนาหรือไม่ด้อยอยู่ที่การศึกษา เพราะฉะนั้นมาบัดนี้เราก็มาตอบโจทย์เราได้ว่าที่ผ่านมาเราให้ยาถูกหรือยาผิด
อ่านั่นน่ะสิ
ทำไม
ค่ะ
เด็กจบมาดูเหมือนมีการศึกษากันทุกคนบริการการศึกษาหรือวิชาการเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด แต่ทำไมจึงบอกว่าคน ไม่ค่อยได้รับผลพวงจากการศึกษานั้น คือดูการศึกษาไม่ได้ดูที่โรงเรียน
อ๋อ
ว่ามันจะโรงเรียนใช่แต่ว่าไม่ได้ดูที่ตัวอาคารไม่ได้ดูที่เทคโนโลยี นะฮะ
อืม
ไอ้พวกนี้เป็นองค์ประกอบมีเงินก็ซื้อได้
อืม
แต่ผลผลิต เราดูผลผลิตจาก
ผลผลิต
โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษา
ค่ะ
แล้วเวลาเราดูต้นไม้เนี่ยเราก็ดูผลของมันจริงไหม
ใช่จริง
เราจะดูว่ามะม่วงอร่อยหรือว่าทุเรียนอร่อยต้องผ่าออกมาและชิม
ชิมเนาะเออ
แล้วถึงจะรู้เพราะฉะนั้นการศึกษาไม่ได้จบมาตรีโทเอกแล้วก็มีเยอะมีจำนวนเยอะไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
จำนวนเยอะไม่ใช่ประเด็นประเด็นว่ามีคุณภาพหรือเปล่า
อ๋ออันนี้ใช่
เมื่อเด็กเข้าไปรับการ ไปทำงานต่อ
ค่ะ
หลังจากจบสถาบันการศึกษาแล้วทำงานมี เป็นมีคุณภาพมีผลงานออกมาดีอันนั้นแหละคือใช่เลย
อืม
แต่ตรงนี้ทุกวันนี้ก็มีเสียงบ่นมาอยู่เรื่อยว่า
ค่ะ
แย่มาก
อืม
น้อยมากหรือด้อยลงกว่าคนสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าหนังสือตามท้องตลาด เวลาเราดูหนังสือเราจะเห็นเลย หรือว่าเพลง
ค่ะ
ลูกทุ่งลูกกรุงอะไรก็แล้วแต่คุณภาพจะด้อยลงด้อยลงด้อยลงใช่ไหม
ค่ะ ใช่
หรือหนังสือที่เขียนอย่างทุกวันนี้ เราจะเห็นว่าสมัยก่อนหลวงวิจิตรวาทการหม่อมหลวงปิ่น
อ่า
พันเอกปิ่นมุทุการหรืออะไร ต่างๆมาปัจจุบันนี้เต็มบ้านเต็มเมืองหมดแต่ว่าจะหาคุณภาพแบบเก่าๆยากมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นด้วยภูมิปัญญาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ณปัจจุบันเนี่ย มันเร็วมันมีคอมพิวเตอร์มีอะไรต่างๆดูมันดี แต่อะไรที่มันเร็วเกินไปมันก็ไม่มีความหนักแน่นไม่มีความ
อืม
อะไรคงทนถาวรได้ นะนี่ก็คือสิ่งที่มองจากภาพภายนอก เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปเจาะว่าไอ้การศึกษาที่แท้มันคืออะไรแล้วประกอบไปด้วยอะไรแล้วเราจะทำอย่างไร
ค่ะนั่นน่ะสิ ค่ะ อืม
นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเพียงแต่มาเสนอ ภาพกว้างๆภาพรวมเท่านั้นเอง
ภาพรวมและก็ทางออกให้
เราไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาหรือเป็นรัฐมนตรียกอะไรทั้งสิ้น
อ้าวอย่างน้อยเราก็เป็นสื่อไงอาจารย์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่ง
แต่อาศัยว่าเคยสอนในโรงเรียน
ดีค่ะ
ที่เป็นทหารปกติแล้วเนี่ยก็สอนในโรงเรียนทหาร
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าอ๋อเรื่องการศึกษานี่มันสำคัญอย่างนี้เนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือในยุโรปเนี่ยจึงให้ความสำคัญพวกนี้มหาศาล
ค่ะ
ลงทุนไปเยอะ
อ่า
นะต้องลงทุนในคนถ้าไม่ลงทุนในคนคนมันจะทำป่วน เขาบอกว่าดูความเจริญรุ่งเรืองในอดีต อดีตเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่เจริญรุ่งเรืองเนี่ยให้ดูที่พิพิธภัณฑ์
อ๋อเหรอคะ
นะ ดูความเจริญในปัจจุบันให้ดูที่หน่วยปฏิบัติ
อืม หน่วยปฏิบัติ
แต่ถ้าจะดูความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตเขาบอกให้ดูที่โรงเรียน
อืม
หรือสถาบันการศึกษา
ค่ะ
ชัดไหม
ชัด
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า3บรรทัดเนี่ยที่เราดูให้ดีว่าอดีตแน่นอนพิพิธภัณฑ์มันจะสั่งสมของอะไรต่างๆเรานี้ไว้เป็นประวัติศาสตร์ปัจจุบันนี้ก็คือที่หน่วยดำเนินการหน่วยปฏิบัติใดๆก็ได้
อืม ค่ะ
ปัจจุบันแต่ถ้าอนาคตดูโรงเรียน
อืม
โรงเรียนคืออนาคตของชาติ
โรงเรียนคืออนาคตของชาติ
เห็นไหมแต่ไม่ได้ดูว่าโรงเรียนสวยนักเรียนแต่งตัวเรียบร้อยไม่ใช่
ค่ะ
ดูว่าในโรงเรียนสถาบันแห่งนั้นเนี่ยเอาอะไรใส่ไปในหัวเด็ก
อ๋อ
ใช่ไหมก็ในปัจจุบันเป็นยังไงก็ดูที่หน่วยปฏิบัติ
อืม
สมมติเราจะไปดูโรงเรียนก็ไปดูที่โรงเรียนเนี่ยแหละหรือดูโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตคนอย่าลืมว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นแหล่งผลิตนะ
อ๋อมันจะโยงกันไปถึงกัน ค่ะ ใช่
เป็นแหล่งผลิตที่สำคัญเลยไม่ว่าจะของตำรวจทหารในกองทัพ
ค่ะ
หรือว่าของมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
เป็นแหล่งผลิต ทุกวันนี้เมื่อเรารู้ว่าแหล่งผลิตที่สำคัญที่สุดของแผ่นดินคือโรงเรียน
ค่ะ
จริงหรือไม่
ก็จริงสิคะ
ถ้าโรงเรียนผลิตไม่ดี ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้พอเข้ามหาวิทยาลัยมันก็เริ่มเบี้ยว พอออกมาจบมาก็เริ่มบูดเลย
ไม่สมประกอบ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยเป็นแหล่งผลิตเพราะฉะนั้น
อืม
ในสถานการณ์เนี่ยจะต้อง ทุ่มลงไปงบประมาณ
งบประมาณคน
คน ไม่ว่า 3M 4M 5M อะไรก็แล้วแต่ ลงไปที่โรงเรียนเพราะอะไรรู้ไหมระยะยาวแล้วจะดี ถ้าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเรียนฟรีไม่ฟรีเราไม่ได้สนใจ
ค่ะ
แต่ทำอย่างไรที่โรงเรียนถึงจะมี ครูที่ดี ผู้อำนวยการที่ดีแล้วก็เห็นความเจริญก้าวหน้าของประเทศเกิดจากเด็กๆเหล่านี้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
ค่ะ
แล้วก็เติมเต็มไปด้วยสมองสมองมันก็จะมีทั้งสติปัญญาความรักชาติรักแผ่นดินความมีระเบียบวินัยคุณธรรมทั้งหลายเนี่ยคือนักเรียน ในคนคนหนึ่งเนี่ยต้องสอนให้ครบ
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม สมัยก่อนก็จะบอกว่าสอนเรื่องอะไรเรื่องความรู้คู่ความดี ใช่ไหมความรู้ก็ต้องให้ทุกวันนี้ให้ความรู้ไปเพื่ออะไรให้ความรู้เพื่อไปประกอบวิชาชีพ ให้ความดีเพื่อไปให้เขาดำเนินชีวิต สมองซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยจะต้องให้เขาไป
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราเอาแต่เน้นให้เด็กเรียนเก่ง
ค่ะ
แต่เด็กเรียนเก่งแล้วเด็กไม่มีคุณธรรมเด็กโตขึ้นก็กลายเป็นเด็กโกงเด็กคอร์รัปชัน
มีส่วนใช่ไหมอาจารย์
ก็กลายเป็นผู้ใหญ่คอร์รัปชันไปก็มีส่วนสิ
ค่ะ อืม
เพราะอะไรเพราะเราสร้างความเห็นแก่ตัวให้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
ต้องเอาที่เก่งต้องที่หนึ่งไม่ให้ใครดูต้องอะไรต่างๆเหล่านี้ความผูกพันมนุษยสัมพันธ์การอยู่ร่วมกันเนี่ยไม่สอนเดี๋ยวนี้วิชาหน้าที่ศีลธรรมพลเรือนศาสนาไม่มีแล้ว
ค่ะ
มันมีวิชารวมมิตรสลนสลปชอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องราวในปัจจุบันนี้
ค่ะ
ถ้าเราจะเอากันจริงๆต้องสร้างที่รากฐาน
อืม
ถ้าลงรากลึกเข้าไปอีกยิ่งกับโรงเรียนก็คือสถาบันที่เล็กที่สุดคือบ้าน
บ้าน
อย่างน้อยพ่อแม่ก็ต้องทุ่มเทในเรื่องของอะไรเรื่องของระเบียบวินัยเรื่องคุณธรรมเพราะพ่อแม่นี่สอนได้เลยเพราะพ่อแม่อยู่กับลูกนาน
ใช่
นานก็ครูบาอาจารย์
ค่ะ
นักเรียนเข้ามาที่โรงเรียนเนี่ยครูใช้เวลาชั่วโมงเดียวหมดคาบก็ไปแล้ว <laughs> หมดคาบเย็นก็ไปคาบเหล้าคาบบุหรี่ไปใช่ไหมเพราะครูสอนแค่ชั่วโมงเดียวครูสอนคณิตศาสตร์ก็ x บวก y บวก z จบ สอนวิทยาศาสตร์ก็ว่าไปสอนอะไรต่างครูจะมีเวลามาอบรมเรื่องศีลธรรมพื้นฐานเบื้องต้นได้อย่างไรอาจจะมีแต่น้อยมากแต่พ่อแม่จะต้องเยอะกว่า
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ให้ครูให้ต่างคนต้องช่วยกัน
ค่ะ อืม
สังคมก็ต้องให้
ค่ะ
สังคมไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวี วิทยุอะไรต่างต้องมีเนื้อที่ให้กับเด็กให้เยาวชน
คือต้องให้เนื้อที่ใช่ไหมอาจารย์ ค่ะ
ให้การศึกษาด้วย
ในมุมมองของอาจารย์ Lakkaew ล่ะคะคุณผู้ชมอาจารย์มุมมองหลักของอาจารย์เนี่ยการศึกษาคืออะไรคะ
การศึกษาจริงๆแล้วไม่ใช่มุมมองของอาจารย์
อืม
Lakkaew หรอกมันเป็นคำอธิบาย
แล้วยังไงอาจารย์ คำอธิบาย
อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นรายการศึกษาก็คือการฝึกฝนพัฒนา
ศึกพัฒนาตน
ใช่ฝึกคือมนุษย์เนี่ยแปลก ถ้าเกิดมาแล้วไม่มีการศึกษาคือไม่ฝึกเลยเนี่ย มันก็สู้สัตว์เดรัจฉานไม่ได้ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันฝึกไม่ได้เพราะอะไรเพราะสัตว์เดรัจฉานมันเกิดมาสัญชาตญาณมันมายังไงก็อย่างนั้น
อืม เพราะอะไรคะ
ควายเมื่อหมื่นปีที่แล้วมันก็ยังเป็นควายอยู่จริงไหม
อ่า จริง
แต่คนเมื่อหมื่นปีที่แล้วกับตอนนี้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมสมัยคุณก้องคุณแจ๊ด
ใช่ ไม่เหมือนกันเนาะ
อ้าว
เออใช่ใช่ใช่เรามีพัฒนาเลย
แล้วก็พัฒนามาเรื่อยใช่ไหม
ใช่
พัฒนามาจนมีเสื้อผ้ามีอะไรต่างๆเหล่านี้ใส่ เพราะฉะนั้นควายเมื่อหมื่นปีพันปีที่แล้วมันก็คงตัวเท่านี้ มันไม่ได้มีการพัฒนา
ค่ะ
ควายเวลามันเกิดมันก็เดินได้เลย หมาหมูมันเกิดมามันเดินได้เลยแต่มนุษย์เนี่ยเกิดมาแล้วถูกทิ้งตายเลย
อ่า อืม
แต่อย่าลืมมนุษย์เนี่ยเมื่อได้รับการฝึกฝนพัฒนาตนหรือให้การศึกษาแล้วเนี่ยมนุษย์จะประเสริฐที่สุด
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบอกว่าช้างม้าวัวควายหรืออะไรต่างๆเนี่ยได้รับการฝึก สุดยอด แต่ถ้ามนุษย์ได้รับการฝึกประเสริฐกว่าอีก
อืม
ลิงฝึกก็ได้ปลาโลมาก็ฝึกได้
อืม ค่ะ
ช้างเสือสิงห์กระทิงแรดฝึกได้หมด
ค่ะ
แต่ถ้ามนุษย์ได้รับการฝึกจะสุดยอดเลย ตรงนี้ต่างหากที่ว่าการศึกษาเนี่ยคือการฝึกฝนพัฒนาตน เป็นหลักเป็นเนื้อเป็นตัวของการศึกษา เพราะฉะนั้นจิตสำนึกการศึกษาก็คือในการที่เราจะต้องฝึกฝนให้เยาวชนให้คนเนี่ยได้รับการฝึกฝนพัฒนาให้ได้ ในศีลเราจะเห็นว่า เวลาเรารับศีลเนี่ย ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาคำว่าสิกขานี่คือคุณไปฝึกเอา
ขา ค่ะ
ใช่ไหมสิกขาเป็นภาษาบาลีศึกษาเป็นภาษาสันสกฤต ภาษาไทยแปลว่าการฝึกฝนพัฒนาตน
การฝึกฝนพัฒนาตน
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราทำกันจริงๆจังๆเนี่ยนะ เผลอๆสถาบันการศึกษาไม่ต้องก็ได้เพราะสมัยก่อนไม่มี สมัยพระพุทธเจ้ามีตักกศิลาที่เดียว
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยก็คือพ่อสู่ลูก นะเตี่ยสอนลูกหรือพ่อสอนลูกอากงสอนอะไรต่างเนี่ย
อ่า ค่ะ
สอนอะไรคือสอนเรื่องมารยาทสอนระเบียบวินัยอะไรคนจีนสมัยก่อนจะมีเขียน คำอะไรเขาเรียกอะไรเป็น ภาษิตสั้นๆแล้วก็แปลและอธิบาย
อธิบายให้ลูกฟัง
ใช่ไหมภาษิตจีนจึงเยอะ แล้ววันหลังเราจะเอามาพูดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการศึกษาที่แท้จริงมันเป็นตัวคนเลยแหละที่จะต้องได้รับการพัฒนา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละถ้าเราพลาดตรงนี้ไปจบเลย
เอออาจารย์ถ้าเกิดย้อนกลับไปอาจารย์เคยเล่าเรื่องบทเรียนของธรรมชาติแห่งชีวิตนี่ถือว่าเป็นการศึกษาไหมเพราะว่า
จากธรรมชาติ
จากธรรมชาตินี่ถือว่าเป็นใช่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่อย่างนกทำไมต้องบินเป็นฝูง
เราก็ต้อง
ทำไมปลาแซลมอนต้องกระโดดย้อนลอยกลับไปทั้งที่เหลือไม่กี่ตัวแต่เพื่อไปวางไข่
อ่า ค่ะ
เพื่อจะไม่ได้สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินเขาจะมีไข่วางแล้วก็ต่อคนรุ่นต่อไปไอ้รุ่นต่อไปมันก็กลับมาอีก
อ๋อเราก็ต้องไปศึกษาว่าเอ๊ะมันทำไมเป็นอย่างนี้งี้อืม
มา ใช่ ทำไมสังเกตไหมมดปลวกหรือว่าผึ้งอะไรต่างๆพวกนี้มันล้วนแต่มีการศึกษาโดยอัตโนมัติเพราะเขาเป็นสัตว์ เขาจะมาเรียนอย่างมนุษย์ไม่ได้แต่มนุษย์เนี่ยเป็นอีกประเภทหนึ่งที่สามารถเรียนกันได้ศึกษาได้
แล้ว เรามาพัฒนา
มีตำรามีโน้ตบุ๊กมีเอกสารแต่สัตว์เดรัจฉานไม่มีแล้วทำไมนกมันถึงรอดพ้นจาก
อ่า อ่า อ่าใช่
การสร้างบ้านเรานี่เป็นมนุษย์กว่าจะสร้างบ้านได้แทบตาย
พวก อ่า
หลังแล้วตั้งหลายล้านแต่นกตัวเดียวมันสามารถสร้างรังได้
<laughs> ค่ะ
ถ้าเป็นคนแล้วไม่มีบ้านก็อายนก
เออ
นกมันยังทำได้เลยปากกาตีนถีบนี่แหละ
ค่ะ
ใช่
ทีนี้หน้าที่หลักๆเราก็คงจะอยากจะทราบอีกแล้วว่าหน้าที่หลักมันเป็นยังไงคะการศึกษา
จริงๆแล้ว เรื่องการศึกษาเป็นหญ้าปากคอก
อืม
ใครๆก็รู้ว่าการศึกษาอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอเคยไปบรรยายแล้วก็ถามเด็กนักศึกษาว่าไอ้การศึกษาคืออะไรเขาก็งง
ค่ะ ค่ะ
มองหน้าอย่าง
<chuckles>
พอตอบไม่ได้เราก็อธิบายฟัง พอการศึกษาคืออะไรแล้วมันทำหน้าที่อะไร ตอบไม่ได้อีก
อืม
เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยมีหน้าที่หลักอยู่2ประการ คือประการที่1ถ่ายทอดศิลปะวิทยา
ไทยวิทยาค่ะ
ใช่ไหม เหมือนครูอะถ้าเราว่าการศึกษามีหน้าที่อะไรให้ดูครู ครูจะถ่ายทอดศิลปะวิทยาให้เราใช่ไหม
ค่ะ
อันที่สองหน้าที่ในการชี้แนะให้รู้จักการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม
ค่ะ
ทีนี้เราจะเห็นว่าสองหน้าที่นี้ มันก็ ถ้าได้รับหน้าที่หลักถ้าถ่ายทอดนี่ก็คือเราอยู่ในโรงเรียน
ค่ะ
ในมหาวิทยาลัย ครูก็ถ่ายทอดศิลปะวิทยาให้เรา สมัยก่อนไม่มีโรงเรียนไม่มีมหาวิทยาลัย ก็มีคนถ่ายทอดศิลปะวิทยาไหมมี
มี
เพราะฉะนั้นพระก็ถ่ายทอดศิลปะวิทยาได้
อืม
มันจึงมีโรงเรียนวัดโรงเรียนอะไรต่างๆเยอะแยะในสมัยก่อน
เพราะเมื่อก่อนเราก็เรียนในวัด
พระก็สอนเพราะฉะนั้นเมื่อถ่ายทอดแล้วเนี่ยเด็กจบมามหาวิทยาลัยได้เกรด4ตลอดเลย ก็ได้แค่ครึ่งเดียวคือถ่ายทอดศิลปะวิทยา ได้มาทำไมตรงนี้เบนไปเรียนจบปริญญาตรีได้นิเทศศาสตร์มาก็ได้แค่เครื่องมือเท่านั้นเอง
อืม
คือจากการถ่ายทอดได้ใบประกาศมาใบหนึ่ง
ค่ะ
คือคุณได้เครื่องมือแต่ยังใช้เครื่องมือไม่เป็น ใช่ไหม
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นการที่จะเอา การถ่ายทอดศิลปวิทยาเนี่ยเอาไปใช้ตรงนั้นแหละก็คือเป็นขั้นที่สอง การดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมคือเอาความรู้จบหมอ จบครูจบ ขับรถมาจบอะไรก็แล้วแต่ก็เอาไอ้วิชาต่างๆไปทำมาหากิน
อืม
ไปสร้างอาชีพ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทุกอย่างที่เรียนในมหาวิทยาลัยก็เป็นอาชีพ เรียนทนายก็ไปเป็นทนายเรียนหมอก็เป็นหมอเรียนอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อถึงว่าพอเรียนจบ ในช่วงที่เรียนก่อนจะจบเนี่ยเขาก็ไปฝึกอย่างนี้ถือว่าเป็นการถ่ายทอดไหมอาจารย์บอกอ้าวไปฝึกงานที่โน่นที่ไม่ใช่เหรออาจารย์
ไม่ใช่ ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่อีกเหรอ
ยังไม่ใช่อันนั้นก็คือมาประกอบอันแรกเท่านั้นเองเพื่อให้ได้เครื่องมือ
โอ้ อืม
ว่าคุณจบจริงๆ แต่อันที่สองเนี่ยเอาไปใช้จริงๆ
อืม
เอาเช่นสมมุติว่าเบนเรียน ว่ายน้ำ
ค่ะ
ครูก็จะสอนว่ายน้ำอย่างงู้นอย่างนี้นะสอนนะได้ใบประกาศมา
ค่ะ
อ้าวพอไปกลางทะเลปล่อยว่ายไม่ไหว
<laughs> ไว้สิ
บางคนจบมาแล้วทำงานไม่เป็นนะ เอาไม่เชื่อลองดูนิเทศจบใหม่ๆลองให้ลงสนามเลยสิ
ไม่เป็นอ่ะ
งงใช่ไหม
ไม่เรียนแต่ตำราไงไม่เป็น
เรียนในตำราถึงจะฝึกในมหาวิทยาลัยฝึกในโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ มันก็ยังไม่สู้ของจริง
อืมจริง
จริงไหม พอลงของจริงอ้าวคุณมาฝึกงานก็แค่เด็กฝึกงานเขาก็ไม่ให้แตะกล้องไม่ให้ทำอะไรมาก แต่เมื่อไปทำงานจริงอ่ะมันเกิดไอเดียเกิดความคิดเกิดอะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาอีกมันเขาเรียกว่าประสบการณ์
อ๋อประสบการณ์นี้ก็จะสอนเราอีกทีนึง
สอนเราว่าเฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่ใช่ใช่ไหม
อืม
เอาง่ายๆ ตอนเรียนจบในร้อยใหม่ๆโอ้โหอยากทำนู่นอยากทำนี่โอ้โหจบมาจากจบรอ 7 ปีเอ้ยมันต้องอย่างงู้นนี่พอไปอยู่หน่วยหนักๆเห็นผ่านไปผ่านไปชักเหี่ยวลงเหี่ยวลงอ๋อ
<laughs> ว่า มันหงอยเหรอ
เดี๋ยวมึงก็เหมือนกูอะไรประมาณนี้
เออ
มันก็เหมือนไง
เออ
จำได้ไหมหมา3ตัว
ค่ะ
ไอตัวแรกนี่เห่าห้องห้องเลยก็ไม่ได้รับประทาน
เออ
ไอตัวกลางเก่ากลางใหม่ห้องห้องเห่าตามภารกิจไอตัวที่สามไม่เห่าเลยแก่มากเลยบอกเดี๋ยวมึงก็เหมือนกู
ไม่ไหว
<laughs> ก็คือมันเริ่มเรียนรู้ไงนะเพราะฉะนั้นนี่คือยังขาดประสบการณ์
อืม คราวนี้ครูที่มีหน้าที่ในด้านของการศึกษาในหน้าที่หลักๆมันเป็นยังไงอาจารย์
ก็คือหน้าที่ของครูเนี่ย
ค่ะ
มันก็คือหน้าที่ของการศึกษามันมีสองอย่างใช่ไหม
ค่ะ
ประการที่หนึ่งก็คือมีหน้าที่ถ่ายทอดศิลปะวิทยาหลักการหน้าที่ของการศึกษา
อืม ค่ะ
อันที่สองก็เอาไอ้หน้าที่ที่ได้มาเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองคองธรรม
ค่ะ
ทีนี้หน้าที่ของครูเนี่ย ครูหรืออาจารย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่จริงๆครูมีคำ
คุณครูบาอาจารย์เนี่ย
มันหนักแน่นกว่าอาจารย์อาจารย์แปลว่าแนะแนวเท่านั้นเองแต่ครูเนี่ยมันครูมาจากคำว่าครุแปลว่าหนัก
อ๋อครูรุแปลว่าหนัก
นะฮะไม่ใช่กูรู
อ่า
กูรูนั่นคือฝรั่ง
ค่ะ
ที่มันมาเรียนภาษาบาลีแล้วมันไม่รู้จะเขียนยังไงใช่ไหมมันก็เลยใช้ GURU กูรู
อืม
คนไทยก็ไปหยิบเอาฝรั่งมาว่ากูรูซึ่งจริงๆมันคำคือครูนั่นเอง ทีนี้มาหน้าที่2ประการของครูก็คือ
ค่ะ
1เมื่อกี้หน้าที่ถ่ายทอดศิลปะวิทยาใช่ไหมหน้าที่ของการศึกษาเพราะฉะนั้นครูก็ต้องถ่ายทอดสืบทอดศิลปะวิทยาให้ความรู้
ค่ะ ใช่
ในการจะไปประกอบอาชีพ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
หน้าที่ที่สองก็คือชี้แนะแนวทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เห็นหรือยังเพราะฉะนั้นในครูคนหนึ่งจะต้องสอนสองอย่างพร้อมๆกันไป
อืม
เช่นสมมุติว่าจะสอนเลขคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมอีกหน้าที่ของครูก็ต้องสอนให้เขาเป็นคนดีไปด้วย เช่นสมมุติว่าผมเคยสอนวิชาการ พอสอนเสร็จเนี่ยบางทีตบท้ายด้วยสิ่งละอันพันละน้อยให้นักเรียนสำนึกว่าเรียนไปทำไมอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะใช้ได้อย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาสอนเนี่ยมันเหมือนเวลาเรากินข้าว เบนกินข้าวอย่างเดียวก็ไม่ได้บางทีมันก็ต้องมีขนมหวานมีโอเลี้ยงสักแก้วหนึ่งมีผลไม้สักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะแล้วกับข้าวมันก็ต้องมีหลากหลายมีน้ำพริกปลาทูมีต้มยำ กุ้งอะไรต่างๆนี้สิ่งหลากหลายเหล่านี้มันก่อให้เกิดความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเวลาครูสอนไม่ใช่ว่าสอน ฟิสิกส์อย่างเดียวสอนเคมีอย่างเดียวไม่ใช่คุณจะต้องสอนคุณธรรมด้วยครูทุกคนต้องเป็นพ่อแม่เขาด้วย ต้องสอนคุณธรรมให้เขาด้วย ผิดก็ต้องตี
ถ้าสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์คราวนี้หน้าที่ในการพัฒนาที่มันครอบคลุมทุกๆอย่างเนี่ยมีไหมอาจารย์
ผิดก็ต้องเตือน คือคนคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะมันมีหลายมิติ
อ่า
ถ้าจะกระบวนการพัฒนาหยิบคนขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อย่าลืมว่าคนมันมีอะไรกายกับจิต
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้ามีกายอย่างเดียวอย่างสมมุติว่ารถยนต์
อาจารย์
ไม่มีจิตใจ
อ่า <laughs> ไม่มี
แต่ถ้าคนเข้าไปขับมีจิตใจทันทีมันบึ้นมันไปได้
แน่ อ่า
เพราะฉะนั้นคนเราประกอบไปด้วยกายกับจิตจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งจะพัฒนาได้อย่างน้อยต้องมีครอบคลุมอยู่4ด้าน
ค่ะ
คือกาย ร่างกายเรา สองศีล สามจิตสี่ปัญญา
โอ
ใช่ไหม
้ กายศีลจิตปัญญา
สี่ตัวนี้มีความสำคัญยังไงอ้าว
ยังไงคะ
การพัฒนากายก่อน การพัฒนากายเนี่ยเกี่ยวกับร่างกาย แข็งแรงสมบูรณ์บึกบึนอะไรต่างๆอันเนี้ย
พร้อมไหม
เพราะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อ่า อ่า
เสร็จแล้วมีสุขภาพดีหายโรคภัยไข้เจ็บกายนี่ยังไม่ได้ใช่แค่นั้นนะ กายเนี่ยมันสัมพันธ์กับอะไรมันสัมพันธ์กับไอ้ร่างกายเราเนี่ยจะไปผูกพันกับคนอื่นเขายังไงด้วย
โอ้
มือเราเนี่ยจะสร้างสรรค์ยังไง เราจะไปเขียนจะไปขีดอะไรเนี่ยร่างกายเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับสังคมหมดเลย
อืม
ร่างกายไม่ใช่ว่าโตที่เขาบอกว่าเพราะเวลาคนโบราณโตเป็นวัวเป็นควายก็คือโตอย่างเดียว
อ่า
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นให้เป็นประโยชน์
อืม
มนุษย์เนี่ยสำคัญมันมีหลายมิติบอกแล้ว
ค่ะแล้วมองยังไง
ถ้าเราเลี้ยงควายตัวหนึ่งก็ให้มันหญ้ากินก็จบ
อ่า <laughs> ใช่
เช้าก็จูงมันไปมันก็ไป
ไปตามหน้าที่
แต่มนุษย์มันไม่ใช่ควาย
อ่า
มนุษย์เนี่ยมันมีปัญญา นะแต่ก่อนจะไปปัญญามีกายอย่างเดียวก็ไม่ได้อีกต้องมีศีล
อ๋อ ค่ะ
ก็คือไม่ไปเบียดเบียนเขามีวินัย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเอาสี่ตัวเนี่ยมาตั้งเป็นมอตโต้ของโรงเรียนเลยก็ได้พัฒนากายให้เด็กร่างกายกำยำมีการแข่งขันกีฬามีออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่ต่อมาพัฒนาศีลก็คือ
อ๋อ ในโรงเรียน
มีการซื่อสัตย์ตรงเวลาไม่เบียดเบียนสร้างความเดือดร้อนเวลาเพื่อนจะนั่งเรียนไปคุยเสียงดังลั่นเนี่ยไปรบกวนเขาอีก
อันนี้ก็คือศีลที่เราต้องสอนเด็กไปในตัว
ศีลนั่นแหละพัฒนาศีลนะฮะคือมันจะได้อยู่ร่วมเพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเราอยู่ร่วมในสังคมเราต้องไม่ไปเบียดเบียนเขา
ค่ะ
เช่น ไปฆ่าเขาไปโกหกไปผิดลูกเมียเขาไปดื่มสุราไปพูดปดนี่คือการผิดศีลพัฒนาศีลยังไม่ได้เลย
อืม
เห็นไหมกระบวนการเนี่ย มันจะว่าซับซ้อนก็ซับซ้อนแต่ว่าถ้าทำได้เนี่ย คนไอตัวละครที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ในสังคมยังมีความสุขเลย
อาจารย์ Lakkaew ในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนดิฉันเชื่อนะคะว่ามันก็ต้องมีเด็กเกเรแหละ มันต้องมีนะแก๊งก๊วนเกเรบางทีอาจารย์
ใช่
เออ
ต้นฉบับจริงๆรากแก้วอยู่ที่พ่อแม่ผมบอกแล้วไง
ย้อนไปพ่อแม่อีกแล้วเนาะ
ครูบาอาจารย์โรงเรียนในรากฝอย
ครูบาอาจารย์เป็นรากฝอยค่ะ
ใช่ไหม อาจจะช้าแต่ก็ต้องทำ เพราะในโรงเรียนเนี่ยสังเกตได้ไหมว่าการพัฒนาเมื่อก่อนนี้เรื่องอะไรร่างกาย
อืม
เรื่องอะไร เรื่องจิตใจ
ค่ะ
นะเรื่องหัตถศึกษาเรื่องพละศึกษาร่างกายก็มีพละศึกษาก็จะมีชั่วโมงพละไง
อืม
ใช่ไหมหัตถศึกษาใช้มือใช้ไม้อะไรเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งต่างๆที่หล่อหลอมให้มนุษย์เนี่ยค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ถ้าเราทำตามขั้นตอนให้ถูกนะ หนึ่งร่างกาย ก็คือกินอาหารการกินหรือการกินหรือไม่กินหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ร่างกายเราเติบโตแข็งแรงดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
สองพัฒนาศีลคือไม่ไปเบียดเบียนชาวบ้านเขาอะไรที่จะไปกระทบชาวบ้านอย่าทำ
ก็เด็กที่เกเรอย่างที่อาจารย์บอกอะไรที่ไปกระทบมันก็ถือว่าผิดศีลอาจารย์แต่ละอาจารย์ก็สามารถที่จะหมายความว่า
ครูจึงมีกฎไงมีกฎระเบียบกติกามีการลงโทษเพราะฉะนั้นเขาจึงให้ดาบอาญาสิทธิ์กับครูเพราะฉะนั้นถ้าครูตีไม่ได้ก็จบกัน
อ๋อ ต้องมีใช่ไหม เออเออเออนั่นน่ะสิ
จบข่าวเลย จบข่าวเลยแล้วยิ่งบางคนพ่อใหญ่แม่กว้างโอ้โหพ่อกูใหญ่แม่กูกว้าง
พ่อใหญ่แม่กว้าง
ก็เลยใครทำอะไรไม่ได้ เคยไปบรรยายพอบรรยายเสร็จแล้วมันมีเด็กพิเศษหน่อยเราก็ไม่รู้อ่ะ
แต่แต่ เออ ค่ะ
มันก็นั่งคุยกัน ปรากฏว่าเราก็ดูมันก็ไม่สนใจเลยนั่งล้อมวงแล้วเอามือถือมาส่องกัน
อือหือ
พอเสร็จแล้วเราก็เริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วเด็กทำไมมีอิทธิพลก็ถามครูเขาบอกอ๋อเด็กพวกนี้พวกเด็กอีผีทั้งหลายแล้วก็มีผู้มีพระคุณแล้วบอกอ้าวถ้าอย่างนั้นโรงเรียนคุณก็ไม่ต้องแล้วให้เด็กพวกนี้มาครอบครองหมดแล้ว
อีผี อืม อืม
ระเบียบวินัยไม่มีเด็กพวกนี้จบไปก็เป็นเด็กชั้นเลว
อืม
ชั้นดีไม่ได้คุณจะมีความรู้อะไรแต่คุณไม่ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทของสังคมอยู่ไม่ได้
ใช่ ค่ะ
ก็เลยบอกอาจารย์เขาว่าทำอย่างนี้ไม่ถูก
อืม
ไม่ปล่อยให้เด็กอยู่เหนือกฎกติกาอย่างนี้ได้ยังไงไม่ว่าพ่อแม่มันจะใหญ่แม่มันจะโตอะไรทั้งหลาย
ค่ะ
มันจะต้องปฏิบัติตามกฎกติกาไม่งั้นสังคมอยู่ไม่ได้
ค่ะ
เราสร้างโดยความเห็นอกเห็นใจอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
อืม
นะประเทศเราจึงเป็นประเทศแห่งความสงสารสงสารเขาเดี๋ยวนี้
พรุ่งนี้มาต่อนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมรายการรู้รักแผ่นดินนะคะวันนี้ลานะคะสวัสดีค่ะ